ล่าสุด เอฟ ซี แฟนคลับแห่เม้งกระจาย ถ้าย้ายแล้วได้ดี
อืม
คิดว่าดีก็ย้าย แต่ถ้าอกหักมาเอาคืนบ่ได้เด้ อันนี้คือโพสต์ของบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีแฟนคลับ
ครับ
หลังจากที่เห็นโพสต์นี้โอ้โห เรียกว่าแห่เม้งกระจายพยพาน แต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมพยคำผาน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คน
ครับ
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาบาลคนโกสุริโยบาทามิตรโกไปหนาโกไปหนาอย่างเดียวพี่น้องแก้ข่าวจักหน่อย
แนวใด
ก็คือหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะมีการเอ่อจะมาจังไดล่ะ รับข่าวสารมาผิดๆ
แนวใด
เออเกี่ยวกับประเด็นพยาบาลพี่น้อง
อืม
อืมซากันไปหลายอย่างนี่ว่าเจ้าไล่ข่อยหนีว่าซั่นว่า
โอ
แก้ข่าวพี่น้อง
้ อืม
อืมไล่อยู่แต่ว่าข่อยบ่หนีจังซี่นะ
<laughs>
เอาคือกันนี่ล่ะพี่น้องกับที่บอสโจโพสต์เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ฝากถึงศิลปิน การย้ายวงบ่เป็นเรื่องแปลก
อืม
อืมถ้าย้ายแล้วได้ดี คิดว่าดีกะย้ายไปเพิ่นว่าแต่ถ้าย้ายไปแล้ว
อืม
อกหักมาเอาคืนบ่ได้เด้
อืม
ให้คิดดีๆเพราะมันส่งผลถึงอนาคตชีวิตไผก็ได้ว่าซั่นว่าวงใดก็ดี เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนแล้วก็หัวหน้าวงแต่ละวงก็อยากให้ลูกๆได้ดีทุกคนนั่นล่ะเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง
อืม
แต่ว่าคือว่านั่นล่ะ
จั่งใดพยาผาน
การขึ้นลงของศิลปินบ่เป็นเรื่องแปลก
ค่ะ
อืมแต่ว่าทุกครั้งที่มีการขึ้นลง โดยเฉพาะการลงที่บ่สวยงาม
ค่ะ โตนหานโตนหาน
มักมักสิเป็นประเด็น มักสิมีปัญหากัน
ค่ะ
เชื่อเลยว่าหัวหน้าวงไม่ happy แน่นอน แม่นบ่ล่ะเออการที่อยู่ๆเอาศิลปินไปแล้ว ลงแล้ว เออลงแบบกระทันหันสัญญากับมีบางคนจังซี่นะ
ค่ะ
ไม่ happy แน่นอน เออ แต่ว่ามันมันก็คือว่านั่นล่ะ ถ้าใจไม่มีแล้ว
ค่ะ
ดึงไว้กับบ่มีความหมายแม่นบ่ล่ะ
หมดใจแล้วว่าซั้นเถาะอ่า
เออบ่มีใจแล้วแต่ว่าบัดที่นี้พี่น้อง
แนวใด
ไปแล้วได้ดิบได้ดีก็โอเคก็ดีใจนำอืมืก็ว่าดีใจนำอยู่นั่นล่ะแต่ว่าในใจก็บ่ปานใดหรอก
อ ม ค่ะ
แต่ว่าพี่น้อง ถ้ากลับขึ้นมาเจ้าคิดว่าเพิ่นสิเอาบ่
อืม
เออ สมมุติว่าไปแล้วบ่โด่งบ่ดังบ่ได้ดีซ้ำอยู่หม่องเก่าซ้ำนี่แหม
ค่ะ
คิดว่าหัวหน้าเพิ่นสิเอาบ่
อ่า
เออ
หรือว่าถ้าผู้บริหารเพิ่นยังรับอยู่จั่งซี้เนาะกลับคืนมาแล้ว
อืม
แต่ว่ามันกลายเป็นภาพจัง ภาพจำของ เอฟ ซี แฟนคลับเดะ
ภาพจำห้อยเจ็บ
อ่าภาพจำว่าซั้นเถาะ หลายๆคนก็สิ จั่งใดล่ะ
อืม
คือว่าเห็นหลากหลายศิลปินเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงที่ผ่านมานี่ล่ะก็มีหลากหลายคน คือจั่งมีการโยกย้ายจั่งซี้ คือเพิ่นว่าล่ะพญาคำผาน
อืม ครับ
คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า เป็นหยังบอสโจจั่งออกมาโพสต์เกี่ยวกับ อ่า เรื่องการย้ายของศิลปิน การย้ายวงพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ข่าวลือหนาหูเหลือเกินพญาผาน
อืม หนาหูมาก
เกี่ยวกับศิลปินวงดัง
อืม
จะมีการโยกย้าย สิ้นฤดูกาลนี้ หรือไม่อย่างไร
โตนฮ้านมันเถาะ อืม
อาจสิต้นห่านหรือว่าอาจสิเป็นการหมดสัญญาบ่อันนี้ต้องรอจับตาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าต้องยอมรับว่าอ่าเปิดฤดูกาลขึ้นมาบัดที่นี่พยาผานจะมีวงหมอลำเกิดขึ้นใหม่หลายวงนำกันเชื่อว่าสิมีการโยกย้ายของศิลปินหลายครั้งอยู่
อืม อืม ครับ ลง ลงนี่หลายแน่นอน
ลงนี่หลายแน่นอน
ลงหลายขึ้นหลาย
ถ้าลงหลายแสดงว่าขึ้นหลาย แม่นบ่เพราะว่าถ้าลงแล้วบ่ได้ขึ้นแสดงว่าบ่แม่นแล้ว
แม่น อืม อืม
อืมเพราะว่าศิลปินจังใดก็คือคำว่าศิลปินอยู่ในสายเลือดพยาผานแม่นบ่ล่ะสิผันตัวไปเฮ็ดอาชีพอื่นมันก็คือว่ามันอยู่ในสายเลือดมันหักไปแล้ว
ครับ ครับ
อ่าหลายๆคนก็เลยว่าจังใดล่ะอ่าถ้าสมมุติว่าย้ายแล้วได้ดี
อืม
หลายๆคนก็ดีใจนำ
อืม ครับหมอลำ
ค่ะ
นอกจากสิเป็น เอฟ ซี ของศิลปินแต่ละคน
ค่ะ
ก็สิมีอีกกลุ่มหนึ่งเด้
อืม
ศิลปินของวงนั้นๆเอ้ยเอฟ
อ่า
ซี ของวงนั้นๆ
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะพ่อตั้งแต่ศิลปินลงไม่สวยงามเออคือว่าไปจากองค์กรปุ๊บเขาสิคิดว่าหักหลังเจ้าทรยศองค์กรแล้วประมาณนี้เด้เออก็สิคล้ายๆกับว่า
อืม อืมอืม
กากากบาทออกไว้แล้ววันต่อถ้ากลับขึ้นมาปุ๊บหรือว่าตอนลงลงไปใหม่ๆนี่คือว่าต้องมีกระแสต้องมีดราม่าแน่นอนคือว่าเขาสิว่าได้เห็นหม่องอื่นดีกว่าเออ
อืม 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 เหมือนการฉีกสัญญากลางคัน
นี่ล่ะ เบิ่งบัดนี้กลับขึ้นมานี่เข้าทางเลยเพิ่นก็สิว่าไปบ่มมกลมบ่เวทก็กลับขึ้นมาหม่องเก่า
อ่า อืม
เอฟ ซี คันได้เสียแล้วเสียเลย <laughs> เออเอานี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าหลายๆคนเนาะก็ก็คือว่านั่นล่ะคิดว่าคันไปอยู่นี่คือสิดีคือสิดังคือสิดังกว่าเก่า
อืม อืม
เออก็อยากง่ายเพราะแต่แต่ถ้าลงไปแล้วบางคนมันไม่สมหวัง
อืม
ไปแล้วบ่ดังเลย
อืม
เออบ่ดังเลี้ยวไล่นักกว่าเก่ากลับมามันก็ลำบาก
อืม
บัดทีนี้เออนี่ล่ะ
คือเพิ่นว่านั่นล่ะพญาคำผานมันขึ้นอยู่กับเวลาเวลาจะเป็นตัวจัดสรร
อืม อืม
บางเทื่อรูปร่างหน้าตาดี เสียงดีกับบ่ดังก็มีหลายคือกัน บางคนอาจจะเสียงอาจจะไม่ใช่ที่สุด
อืม
หน้าตาอาจสิบ่ปานใดแต่ว่าเป็นหยังคือจังเด่นคือจังดังแท้อันนี้ก็
แม่น อืม
ขึ้นอยู่กับหยังล่ะสิว่าจังใดนอกจากคำว่าวาสนาแม่นบ่
วาสนา อืม
วาสนาก็คือสิมีผู้ฮักผู้หอมหลายบ่ เอฟ ซี แฟนคลับสิหลายบ่นี่ล่ะมี
ครับ
เอฟ ซี มีชัยไปกว่าครึ่งว่าซั่นเถาะ
ครับ
อ้าวเป็นจังได๋พยาผานแต่สำหรับโพสต์นี้เนาะพี่น้องเนาะบอสโจเพิ่นน่าสิหมายถึงโดยรวมทั่วๆไป
อืม ครับ
เว้าแทนเป็นตัวแทนของผู้บริหารวงหมอลำแต่ละวงนั่นล่ะอาจสิบ่แม่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมายถึงทั่วๆไปจังซี่แหมเพราะว่าตอนนี้มันมีข่าวออกมาหลายว่าศิลปินผู้นั้นสิโยกย้ายบ่อิหยังซี้เนาะแต่ว่าเราก็ต้องรอจับตาสำหรับสิ้นฤดูกาลนี้
อืม ครับ อืม
ว่าสิมีผู้ใดย้ายไปอยู่วงกับกับวงใดแน่อ่าเป็นการฉีกสัญญาหรือเป็นการหมดสัญญา
อืม อืม
อันนี้ก็ต้องรอจับตาแต่สิว่ามีหลายแน่นอนพยาผาน
ครับ
แม่นบ่
เยอะบอกเลยว่าเยอะเยอะพี่น้องแล้วก็ ถ้าเป็นพระเอกนางเอกน้อยจังซี่หมายถึงว่าที่ที่ไม่ดังแบบว่าบ่แม่นแบบว่าศูนย์หน้าของวง
ค่ะ อืม อืม
อันนี้แรงเสียดทานก็จะไม่เยอะ
อืม
อืมแรงกดดันสิบ่หลายแต่
ผลกระทบจะบ่หลาย
แม้นแต่ถ้าเป็นศิลปิน
ค่ะ
แบบเป็นศูนย์หน้านางเอกเลยนางเอกหลักเลยพระเอกหลักเลยลงปุ๊บมีประเด็นแน่นอน
อืม อืม
เออนี่คือประจำเจอประจำเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับผู้นั้นไปขึ้นหันขึ้นนี้บางครั้งอาจจะไม่ใช่หมอลำเสมอไปอาจจะเป็นค่ายเพลงเอออาจจะเป็นโน่นนี่นั่น
ค่ะ อืม
เออแล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ
ขึ้นอยู่กับเหตุผลของแต่ละคน บางคนก็ลงเพราะว่าต้องไปดูแลครอบครัวก็มี
อืม
หรือว่าบางคนลงเพราะว่างานวงหลาย
อืม
อ่าอยากไปรับงานเล็กๆจังซี้แหมอาจจะเป็นในรูปแบบของมินิคอนเสิร์ตอิหยังบ่รับเชิญ
อืม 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 เวลาจังสิได้หลายอีกอืมแต่ว่านี่บัดที่นี่อีกประเด็นหนึ่งลืมเว้า
อ่าตามร้านอาหารอิหยังซี้บ่อ่ะ ค่ะ
พี่น้องสำหรับการลงเนาะการลงตอนลงนี่หลายๆคนก็สิหาเหตุผลเออออกมาโพสต์ได้เป็นเพราะอันนั้นอันนี้สุขภาพบ่ดี
อืม อืม อืม
ไปดูแลพ่อแม่อันนั้นอันนี้อันนั้นก็แล้วแต่ก็จะเป็นของไผมันจังซี่นะเข้าใจปะเออแต่บัดที่นี่พ่อตั้งแต่ลงไปแล้วยกตัวอย่างคือจังร่างกายไม่ไหว
อืม อืม
เออร่างกายบ่ไหวบอก เอฟ ซี แฟนคลับเลยว่าสาเหตุที่ลงร่างกายบ่ไหวป่วยไปบ่ได้แต่ลงไปพอสันพ่อสามมือไปขึ้นวงอื่นจังสี่
อืม
เอฟ ซี เอ้าเกิดความกังขา
อืม
เจ้าคือเฮ็ดจังซี่จังซี่นะจะเจอกันประจำแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะอืมนั่นล่ะก็เลยเว้าสู่พี่น้องฟังมันก็เป็นเรื่องธรรมดาในวงการอีกคือเก่านั่นล่ะเออ
คือเพิ่นว่านั่นล่ะพ่อใหญ่ผาน
อืม
คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า บางเทื่อคือจั่ง
อืม
<coughs> คิดว่าไปแล้วสิได้ดีแม่นบ่
อืม
ถ้ารู้ว่าไปแล้วมันบ่ได้ดีบ่มีผู้ใดอยากไปดอก คือว่าลองเสี่ยงจั่งซี้แหม
อืม
วัดดวงจั่งซี้แหม
อืม
อ่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือจั่งแอดมินน้อยเว้าไปนั่นล่ะ ขึ้นอยู่กับบุญ
อืม
ขึ้น ขึ้นอยู่กับวาสนาของไผของมัน
แล้วก็ขึ้นกับ
ขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะ
เออแล้วก็การขึ้นลงนี่ก็คือสิทธิ์ของเพิ่นซะไป
อ่า ค่ะ
เออเฮาก็บ่สามารถไปตัดสินใจแทนเพิ่นได้แม่นบ่ล่ะคันเพิ่นสิลงคือว่าบ่มีใจเพิ่นก็ไปเท่านั้นล่ะ
อืม อืม
เออเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบอกไว้เสมอพี่น้อง
ว่า
การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงอืมการลงทุนครั้งนี้จะคุ้มค่าไหม
อืม
เอออันนี้ก็ต้องไปลุ้นเอาแม่นบ่คันอ่ะจังสันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้กะสิจากลาพี่น้องไปเราได้บัดที่นี่กะช่วงเทศกาลสงกรานต์พี่น้องเดินทางเออการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะระมัดระวังก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับสู่ผู้สู่คนเดินทางกลับอย่างสวัสดิภาพอืมผู้ใดสิกลับไปทำงานผู้ใดสิไปหันไปนี่ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยทุกเส้นทางพี่น้องสำหรับมื้อนี้จากลาลาจากสละแล้วพี่น้องขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ